ชุดเครื่องนอนโตโต้ เบอร์กามอต Detoxify แชมพู แชมพูและครีมนวดผมสูตรประจุบวก ยาท่าสีตรากิเลน
อ้าว
อ้าว
เฮ
กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ
้
กับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ค่ะ
บรรยากาศตอนนี้ต้องบอกว่ามันตื่นเต้นเหลือเกินนะคะ เพราะว่าเป็นโรงเรียนสุดท้ายแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่จะมีโอกาสแย่งชิงบัลลังก์ที่สองแล้วกันนะคะ เพราะว่าบัลลังก์ที่หนึ่งเนี่ยมีคะแนนถึง
แต่
เก้าจุดหกเจ็ด นะคะ
ครับ
ลอยลำแล้วค่ะพี่โน้ต
เทศบาลวัดหมื่นเงินกองนี่ยังไงก็ได้ชิงแน่นอน
ค่ะ
มาลุ้นบัลลังก์ที่สองเท่านั้นนะครับโรงเรียนวัดไร่ขิงนครปฐมเนี่ยเขาจะถูกสอดแทรกเข้าไปชิงหรือเปล่า
อื
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
ม
อ่ะคะแนนนะครับต้องได้มากกว่า เก้าจุดสี่ห้าอ้าวครับผม
ค่ะ
เดี๋ยว
และ
หายใจไม่ทั่วท้อง
โรงเรียนอนุบาลนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีทำคะแนนได้ ขึ้นด้วย เลขเก้าครับ และได้ไป เก้า จุด สองห้า ครับโอ้ ไม่ผ่านสรุปว่าบัลลังก์ที่หนึ่งกับบัลลังก์ที่สองต้องเข้าชิงกันแน่นอน
อ่า
ค่ะ
โอ้โหแต่
ตายแล้ว
ก็เป็นอันว่าเชียงใหม่กับวัดไร่ขิงจากจังหวัดนครปฐมนะคะได้เข้าชิงแชมป์ประจำเทอมที่สามนะ
คะแนนสูงมาก โอ้
ค่
คะ
โ
ะ
อ่ะยินดีด้วยค่ะทั้งสองโรงเรียนค่ะ
ห
ต้องบอกว่าจริงๆน้องเก่งมากๆ
สมแล้ว
เพราะว่าได้เพลงที่โหดมากๆเหมือนกันนะคะ
เพลงยากมากใช่
เดี๋ยวให้แดนเซอร์ตัวแทนสักคนนะคะ
นะคะ
พูดถึงคุณครูหน่อยคุณครูผู้ทุ่มเทครูนิด
ใครเอ่ยใครเอ่ย
ใครดี
ใครคะ
ขอหนูขอขอบคุณคุณครูนินมากเลยนะคะ ที่ช่วยอบรมและสั่งสอนหนูมา จนได้ออกมาออกรายการชิงช้าสวรรค์ในช่วงประถมคอนเทสต์นะคะขอบคุณมากจริงๆค่ะ
โอ้โห ดูดิ ไม่ได้เตรียมตัวด้วย
คุณครูค่ะคุณครูพูดให้กำลังใจ นักเรียนหน่อยค่ะ
เอ่อค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็นักเรียนทำดีที่สุดแล้วนะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่นักเรียนได้มาแข่งขันนะคะครั้งหน้านะคะถ้าเกิดมีโอกาสเราก็จะมาขอร่วมงานกับ Workpoint อีกนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ ยินดีค่ะคุณนิดยินดีเลยค่ะ
คุณนิดขอเชิญขอเชิญบนนี้เลยดีกว่าเชิญเชิญเลยครับ
ซึ่งจุ๋ยก็เชื่อว่าคุณครูก็ต้องเหนื่อยแล้วก็ทุ่มเทสำหรับน้องๆเหมือนกันนะ
อยากจะ กอดปลอบใจลูกศิษย์กันหน่อยนี่ อย่างที่ลุงโน้ตพูดไว้นะลูกนะ ครูจะดุนะอย่าดูที่ปากให้ดูที่ใจเหมือนพ่อแม่ดุเราบ่นเราการบ่นนั่นแหละคือความรักอืม
เพราะว่าเขาอยากให้ผลงานออกมาดีนะคะ
ครับผม
ก็ดีแต่ตัวลูกหลานเองด้วยนะคะ
ชื่นใจชื่นใจค่ะวันนี้ค่ะโรงเรียนอนุบาลนนทบุรีจากจังหวัดนนทบุรีนะคะรับทุนการศึกษาจากชุดเครื่องนอนโตโต้จักรยาน แอล เอ และเบอร์กามอต Detoxify แชมพู หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
น้องๆคนเก่งทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับคุณนิดพาลูกศิษย์กลับบ้าน
คราว
หน้ามาใหม่นะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
น่ารักแล้วก็เข้มแข็งทุกคนเลย
ไม่เป็นไรครั้งหน้ามาใหม่ทำดีที่สุดแล้วเก่งมากตอนแรกคือเราอาจจะยังมองว่าเขาไม่ดีแต่ว่าถ้าได้ครูเบิร์ตพูดขนาดนี้ก็ต้องยอมรับว่าลูกศิษย์เราเก่งมากค่ะถ้ามีโอกาสนะคะเราก็จะมาใหม่มาไหมคะ
และจากการแข่งขันอย่างเข้มข้นที่ผ่านมาทั้ง สิบสอง โรงเรียนตอนนี้เราก็ได้ สอง โรงเรียนที่ทำคะแนนสูงสุดเพื่อจะเข้าไปแข่งขันกันในรอบชิงแชมป์ประจำเทอมนี้แล้วล่ะครับโรงเรียนแรกได้แก่โรงเรียนเทศบาลวัดหมื่นเงินกองจังหวัดเชียงใหม่ ผ่านเข้ารอบมาด้วยคะแนน เก้าจุดหกเจ็ด คะแนน กับบทเพลงจูบแล้วลา
ลมจูบลูบไหล ข้าวรวง จนเม็ดข้าวร่วง ทำเอาสวงเราเสียว
โรงเรียนที่สองโรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศจังหวัดนครปฐมผ่านมาด้วยคะแนน เก้าจุดสี่ห้า คะแนนกับบทเพลงชมทุ่ง
เฮ ฮาเสร็จจากงานนะแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าคลุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณคณะกรรมการทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณและครูเบิร์ตนะคะ
ค่ะส่วนสัปดาห์หน้านะคะเป็นรอบชิงแชมป์ประจำเทอมแล้วนะคะรอบแรกค่ะเป็นรอบ battle นะคะห้ามพลาดอย่างแน่นอนค่ะ
สองโรงเรียนนะคะในหนึ่งบทเพลงเท่านั้น
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ค่ะรายการของเรานะคะหนึ่งรายการสองเวทีประกวดนะคะยังเหลืออีกหนึ่งเวทีนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะในช่วงหน้ากับชิงช้าสวรรค์สักครู่เดียวค่ะ
ฝากเด็กชายเพชรทรงวงคำหลงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมด้วยนะครับ
เป็นแต่งตัวแบบนี้แดนเซอร์หรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อเปล่าค่ะนี่แต่งตัวอยู่บ้านมาดูเฉยๆ
เชฟบะเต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 ะชอบไม่เข้าไม่เข้าผู้ชาย
จะพาหลานมาดูรองเท้าหน่อยเมื่อวานเผลอเปิดประตูไว้แป๊บเดียวอะ รองเท้ามาคาบหมาไปเฉยเลยอะ
หมาคาบรองเท้าเปล่า
หมามาคาบรองเท้าไปเฉยเลย